เป็นอย่างไรจนถึงปัจจุบัน นะครับหลังจากนั้นเป็นภาพเมฆที่หยุดแล้วนะครับหยุดแล้วปัจจุบัน หลังจากนี้ไปเราจะเห็นว่าตรงไหนที่มีอากาศลอยตัวนะครับ อย่างเช่นลอยลอยตัวตรงไหนนี่เห็นอากาศที่จะลอยตัวที่จะเป็นฝนได้ก็คือค่ามีค่า สองขึ้นไปสองขึ้นไปหมายความว่าสีตรงนี้ครับสองขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าจากนี้ไป พื้นที่ที่มันเป็นสองก็คือมันอยู่ตรงไหนบ้าง จะเห็นว่าพื้นที่บริเวณตรงนี้ภาคใต้ตอนบน ครับเรามาถึงถึง พัทลุงบ้างนะครับสงขลาบ้าง จะเห็นว่าพื้นที่แบบนี้แล้วเราจะเห็นว่าภาคใต้ตอนบนตรงนี้ฝนจะตกเยอะหน่อย แล้วก็ข้างบนนี้ก็เหมือนกันประจวบก็เช่นเดียวกัน ซึ่งเราจะอันนี้ข้อมูลเหล่านี้เอามาประมวลกัน มันก็จะนำไปสู่การบอกได้ว่าตำแหน่งไหนเวลาไหนจะเกิดฝนตกที่ไหนบ้าง แต่มันจะเป็นภาพใหญ่ๆ แต่ถ้าภาพเล็กๆเราก็ต้องทำอีกแบบมันก็จะเป็นสถานีตรวจอากาศอัตโนมัติ แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการเรียนรู้เพื่อตัดสินใจ เพราะว่า มันจะมีข้อมูลจากดาวเทียมชุดหนึ่งข้อมูลจากการคำนวณชุดหนึ่งข้อมูลจากพื้นที่ชุดหนึ่งเอาข้อมูลทั้งสามส่วนนี้มารวมกัน แล้วก็สอนให้คอมพิวเตอร์มารู้ว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ถ้ามีข้อมูลแบบนี้ จากอดีตมาจนถึงปัจจุบันเป็นแบบนี้ข้างหน้าฝนจะตกไหมเนี่ยเขาก็จะใช้ข้อมูลเหล่านี้ครับ มันมีหลายๆหลายๆรูปแบบแล้วก็นำมาประกอบ